สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถตามแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆนะครับวันนี้จันทร์ที่ สิบห้า กันยายนนะครับสัปดาห์นี้จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ถือว่าเป็นการประชุมครั้งสำคัญเลยนะครับเพราะว่าหากเฟดมีการลดดอกเบี้ยจริงก็จะเป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบเก้าเดือนนะครับซึ่งจากเฟดวัตถุเองก็มีแนวโน้มเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับที่เฟดจะลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามนี้ก็ไม่เหนือการคาดการณ์ของตลาดมากนักแต่ว่าสิ่งที่ตลาดรอคอยก็คือเรื่องของ dot plot ว่าปีนี้จะมีการลดอีกสองครั้งหรือไม่แล้วก็ปีหน้าจะลดอีกครั้งตัวนี้แหละครับจะเป็นแรงผลักดันราคาทองคำเลยครับต้องมาดูแล้วครับว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนของฮั่วเซ่งเฮงเลยครับว่าจะวางแผนกันอย่างไรดีในช่วงของการก่อนการประกาศผล เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงดึกๆคืนวันพุธนะครับแล้วก็ในช่วงดึกเองที่มีการประกาศตัวเลขต่างๆตรงนี้ราคาจะเหวี่ยงแรงแล้วจะมีการวางแผนการลงทุนอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณศิริลักษณ์เลยครับสวัสดีคุณศิริลักษณ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่มค่ะ
สัปดาห์นี้มี เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมครับคุณศิริลักษณ์
ค่ะ ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์นะคะใน
ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์นะ
ในเรื่องการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของปีนี้ที่ตลาดเฝ้ารอกัน
อืม
แล้วก็มีการเก็งกำไรในทองคำจากประเด็นนี้
อือฮึ
นะคะคงลดดอกเบี้ยเพียงแต่อาจจะเซอร์ไพรส์คือจะลดเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะ
อืม อืมอืม
น่าจะไม่เซอร์ไพรส์ก็คือน่าจะลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คงไม่ได้ใช้ยาแรงเหมือนกันยายนปีที่แล้วลด
ครับ อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนั้นคือเงินเฟ้อกำลังลง
อือฮึ
แต่ว่าตอนนี้เงินเฟ้ออาจจะกำลังจะเพิ่มนะคะ
ครับ
เฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป
อืมอืม
ซึ่งมีประเด็นอะไรสำหรับประชุมเฟดครั้งนี้อีกนะคะ
อือฮึ
ก็คงเป็นเรื่องของประมาณการตัว dot plot แล้วก็ประมาณตัวเลขเศรษฐกิจ
ครับอือฮึ
ของอเมริกาเองนะคะ ซึ่ง
อือฮึ
อันนี้คิดคิดว่าน่าน่าจะสำคัญกว่านะคะเพราะว่าปกติตลาดคาดการไว้ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องการที่เฟดจะตึงดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยไม่ค่อยเซอร์ไพรส์แต่เรื่อง
ครับ อืม
อันเนี้ยนะคะอาจจะต้องรอดู เพราะว่าเท่าที่ดูมุมมองของตลาด ถ้าเราดูจาก ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู เนี่ยตลาดประเมินว่าเฟดอาจจะต้องเร่งลดดอกเบี้ย
ครับ
คือปีนี้จะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าก็ต้อง
อา
ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกนะคะ แต่ถ้าเกิดไปดู
อืม
dot plot ตอนเดือนมิถุนายน
ครับ
เฟดบอกว่าก็ลดดอกเบี้ยปีนี้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า
อา
อีกสองปีข้างหน้าก็ชะลอนะลดดอกเบี้ยแค่ปีละ
ครับ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืมๆ
นะคะ อันนี้อันนี้คิดว่าเป็นประเด็นเลย ถ้าเกิดเฟดต้องเร่งลดดอกเบี้ยนะ อาจจะทำให้ทองกลับมาเร่งตัวสูงขึ้นหลังประชุมเฟดนะคะเชื่อว่าช่วงต้นสัปดาห์เนี้ยอาจจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์นะคะ
อื มๆ ครับ
กรอบแคบไปก่อนค่ะ
อือ โอ้โฮ อย่างงี้ถ้าเกิดว่า <tsk> ผมว่าเจอโรม พาวเวลแกจะกล้าประกาศอย่างนั้นไหมคุณศิริลักษณ์ หรือว่ายังยืน หรือว่ายังยืนตาม dot plot เดิมไปคือสองครั้งไปก่อน หรือว่าประกาศชัดเลยสามครั้งปีนี้ ปีหน้าอีกสามครั้งอะไรแกจะกล้ายืนประกาศอย่างนั้นเลยเปล่าครับ
เออถ้าถ้าพาเวลพาเวลอาจจะต้องตามเสียงส่วนใหญ่นะคะแต่ว่า dot plot เนี่ยอาจจะเหมือนกับเป็นการโหวตจากคณะกรรมการเอฟ
อืม
โอเอ็ม
กรรมการ
ซี ใช่แล้วส่วนส่วนใหญ่ไปไปพอตตรงจุดไหนเป็นมากก็อาจจะเป็นตัวเลขตรงนั้นก็อาจจะเป็นเอ่อดูเป็นหลักดีกว่าแต่พาเวลเข้าใจว่าก็คงที่เราเห็นก็แจ็คสันโฮแกท่าทางอ่อนแล้วแหละนะคะคือต้องลดดอกเบี้ยแล้วตัวเลขการจ้างงานอ่อนแอเหลือเหลือเกินแกเห็นเข้าใจว่าแกคงตกใจเหมือนกันนะ
อืม ครับ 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 อา ครับ อาใช่ๆ
เออวันอังคารที่แล้วเนี่ยมีการปรับตัวเลขการจ้างงาน
ๆ
Non-Farm Payroll แบบประจำปีนะ
อ้อ ๆ ๆ
เมษายนปีที่แล้วกับมีนาคมหกแปดอุ้ยตัวเลข
ครับ เก้าแสนกว่า
ลดลงใช่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ว่าปีที่แล้วแปดแสนตำแหน่งอะไรตรงนั้นยังยังก็สูงแล้วนะอันนี้สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์
อืม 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 อืม
ก็คงหารหารสิบสองแล้วไอ้ตัวเลขมันจะหายไป เจ็ดหมื่น กว่าตำแหน่งกลายเป็นตัวเลขจริงของไทยเพิ่มขึ้นแค่
อืม
เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งเท่านั้นเองต่อเดือนนะเออเออแล้วแล้วแล้วมันตั้งแต่เมษาหกเจ็ดนะปีตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะไอ้ตัวเลขการจ้างงานอ่อนแออันนี้ตีความได้อีกอีกเรื่องหนึ่งอีกอ้าวข้อมูลสถิตินี่เชื่อถือได้ไหม่อ่ะที่รายงานออกมาเนี่ย
อือๆ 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 อืม ใช ใช่ อืม
นะคะความน่าเชื่อถือของเงินดอลลาร์ก็ลดลงจากหลายเรื่องนะอ่าแทรกแซงองค์กรอิสระเอาไอ้ข้อมูลเศรษฐกิจอ่าเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งขนาดนี้มารายงานตัวเลขแล้วแบบ
อือฮึ อืม ๆ
เปลี่ยนแปลงขนาดนี้นะคะมันอันนี้จะเป็นส่งผลบวกกับกับทองระยะยาวแต่ระยะสั้นเราก็คงต้องมองโฟกัสเรื่องดอกเบี้ยก่อนค่ะ
อือฮึ แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นอย่างงี้ คือในช่วงของประการ อ่า การประกาศลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย ทองอาจจะมีการ Sell on Fact ลงมาก่อนเปล่าครับ แล้วก็หลังจากว่าพอประกาศตัว dot plot ขึ้นมาก็ หรือว่าแถลงของ Jerome Powell หลังจากที่การประชุมเสร็จสิ้นก็อาจจะดีดกลับอะไรอย่างงี้ เป็นไปได้เปล่าครับ
ใช่ก็เป็นก็เป็นไปได้แต่ว่าคือตัว dot plot เนี่ยจะประมาณช่วงตีหนึ่ง
ใช่ครับ
จะจะช่วงช่วงประชุมเฟดแล้วมีมติแล้วก็อาจจะมี dot plot
อาตามมาเลย
เผยเผยออกมาแสดงว่าเออเวลามันอาจจะแบบสมมติสิบนาทีหลังจากนั้นอาจจะเฮ้ยเห็น dot plot แบบเร่งเอาดอกเบี้ยนะเออทองก็อาจจะดีตัวแต่ถ้าสมมติตรงกันข้ามเลยกลายเป็นว่าเฟดจะยืนว่าฉันจะแบบยังไม่เร่งลดดอกเบี้ยไอ้กลายเป็นทองจะจะโดนแรงเทขายอย่างหนักอืมเป็นไปได้ค่ะ
อืม อืม ครับ อาๆๆ จะแรง ๆอืม คือถ้าเกิดว่าตัวเลขไม่ ไม่เหนือคาดการณ์ขึ้นมาเนี่ย อาจจะโดน Sell on Fact ลงมาถูกไหมครับ?
ถูกต้องเลยค่ะ
โอ้โฮ อย่างงี้แสดงว่านักลงทุนต้องวางแผนดี ๆ นะครับคุณศิริลักษณ์ ไม่งั้นเหวี่ยงแรงน่าดูเหมือนกันนะผมว่ารอบนี้
คิดว่าเหวี่ยงแรงเนาะมันเป็นการปรับเปลี่ยนนโยบายช่วงนี้เออแล้วมันกลายเป็นจะดูอีกแนวโน้มดอกเบี้ยเป็นยังไงนะคะคงคงจะมีการเหวี่ยงแรงทีเดียวเลยค่ะ
<chuckles> ครับ อืม ครับ อืม เช้านี้ก็ยังแปลกนะคุณศิริลักษณ์ ก็ยังพักตัวยัง Sideway down สั้นๆเนาะทั้งๆที่ช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยโอ้โหมีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะรัสเซียประเด็นรัสเซียกับทางยุโรปอ่าอเมริกากดดันยุโรปอะไรแต่ว่าราคาทองคำกลับไม่ดีดรับข่าวเท่าไหร่เลยนะครับเช้านี้
ใช่กลายเป็นแบบแบบไปรอเรื่องประชุมเฟดเป็นหลักนะคะแล้วก็แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เขามีเอ่อประชุมกันระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนอะ
เออ เออ ครับ
นะคะก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วบอกว่าเออสี่วันนะสี่วันก็คงจบวันพุธซึ่งอันนี้ก็คงมีการเจรจาการค้านะคะความมั่นคงเออแล้วไอ้เรื่องขาย
อืม อ๋อ
TikTok อะไรคงไม่เกี่ยวกับทองมากนะเออโอเคแต่ว่าเรื่องการค้าเนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่มีความคืบหน้า
<chuckles> ครับครับครับ ข้อสรุปนะ
โอ้ยังยังนะอาจจะมีมีเวลาคุยกันอาจจะต้องถึงพฤศจิก็คงยังไม่ได้ข้อสรุปอะค่ะ
อือฮึ
มันก็เลยก็เลยทองก็อาจจะไม่ได้แบบ ไป
ครับ
ให้ความสำคัญเรื่องเรื่องพวกนี้นะคะหรือความขัดแย้งกันเองหรือว่าที่อเมริกาก็อาจจะไม่พอใจนะจีนอินเดียไปช่วยสนับสนุนรัสเซียซื้อน้ำมันอะไรเงี้ยก็เป็นประเด็นที่ที่คิดว่าก็คงมีผลแหละนะคะทำให้การเจรจาการค้า
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
อาจจะแบบเจอภาษีที่สูงหรือว่าเจรจาแล้วมันหยุดชะงักเจรจาไม่คืบหน้ามีผลแน่นอนค่ะ
อืม อืม มีประเด็นอะไรอยากให้ติดตามเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหมครับ
หลักๆก็น่าจะประชุมเฟดแล้วก็มีประชุมธนาคารกลางเอ่ออันอื่นเนาะแต่คงไม่มีผลเพราะว่ามีบี
อืม อา
โอ อี วันพฤหัสเนาะ
อะฮะ
บี โอ เจ วันศุกร์
อา
บี โอ อี คงไม่ลดดอกเบี้ยแหละคงคงดอกเบี้ยไว้ที่เดิมสไตล์เดียวกับ
ครับ
อี ซี บี ธนาคารกลางยุโรปเอ่อ
อี ซี บี ครับอืม
สิ้นสุดวงจรลดดอกเบี้ย บี โอ เจ เขาไม่เหมือนชาวบ้านเนาะก็คือเขาต้องขึ้นขึ้นดอกเบี้ย
ครับขึ้น ดอกเบี้ยอืม
ครั้งนี้คงไม่ขึ้นนะคะมันก็เลยเราก็โฟกัสไปเรื่องเฟดเรื่องเดี๋ยวดูการเจรจาการค้าอเมริกาจีนนะ
อา อะฮะ ครับอือฮึ
เศรษฐกิจยักษ์ใหญ่หนึ่งสองเรามาดูเออ
ครับ
เอส พี ดี อาร์ เคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะสัปดาห์ที่แล้วขายออกมาเจ็ดตันอ่ะสองสัปดาห์ก่อนเข้ามาซื้อยี่สิบ
ครับ อืม ซื้อแรงเนาะ
ใช่ใช่กลายกลายเป็นว่าเขาเริ่มระบายของออกมาอาจจะต้องอาจจะต้องระวังนะรายใหญ่เริ่มแบบซื้อมาหนักแล้วก็ระบายของออกมา
อื ม อาจจะเป็นการลดลดเอ่อก่อนที่ลดสอ่าสสถานะก่อนประชุมเฟดเหรอครับเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้เกิดให้มันดูแลเศรษฐกิจไม่ดีแล้วแบบเอ้ยพาเวลบอกว่าถ้าจะแบบไอ้เศรษฐกิจท่ากลางอาจจะเกิด
เนาะ อืมๆๆ
stagflation อะไร
ครับ
เศรษฐกิจชะลอตัวอะไรเงี้ยเขาอาจจะปรับ position เข้ามาลองเข้ามาซื้อนะคะเข้ามาซื้อเพิ่มขึ้น
ครับ อือฮึ โอเคกลยุทธ์การลงทุนแนะนำไงดีครับฮั่วเซ่งเฮง
จริงๆถ้าถามว่าเออลงมายังอยากให้ซื้ออยู่นะเพียงแต่จะจะลงมาให้เราระดับไหนเท่านั้น
ครับ <chuckles> ครับ
นะคะคือถามว่า สามพันหกร้อยดอลลาร์เออห้า
อืมๆ
ห้าหมื่นสี่พันประมาณสามร้อยบาทเนาะ
อืม
ขึ้นกับเงินบาทอีกถ้าลงมาตรงนี้ยังคิดว่าน่าน่าซื้อเก็งกำไรนะเบตเบตเบตว่าคล้ายๆกับประชุมเฟดแล้วทองจะขึ้น
อือฮึ ครับ อืมอืม
นะคะเออเบตดีกว่า
ส สามหกยี่สิบซื้อได้ไหมครับตรงนั้นทยอยได้ไหมครับหรือว่าไปรอสามพันหกไปเลยดีกว่า
เออ เออได้สามพันหกร้อยยี่สิบได้คิดว่าอาจจะดูเหมือนแบบแรงแรงขายไม่หนักเนาะเออคนที่มีอยู่คงเอ๊ะเดี๋ยวเกิดทองขึ้นแล้ว
นะ อืม ครับ
มันลงมาแล้วมันไม่ได้ซื้อไม่ได้ของก็เป็นไปได้ถ้าเราลงมาตรงนี้เราก็ซื้อ
อืม ลองดูก่อนทยอยแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่แย่ๆไปก่อนได้
แล้วข้างบนครับเป้าให้เท่าไหร่ครับ
เป้าคงให้ เออวันนี้ สามพันหกร้อยห้าสิบ สามพันหกร้อยหกสิบ เนาะแต่ว่าถ้าเกิดหลังประชุมเฟดเราก็มีลุ้นนะอาจจะกลับไป
อืม อืม
all time high เดิม สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หรืออาจจะแบบขึ้นแรงไปถึง สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ได้
อืม อืมแต่
อืมค่ะ
แต่ระยะสั้นยังมองเป็นการพักตัวก่อนเนาะ
ใช่ช่วงช่วงต้นสัปดาห์คิดว่าพักตัวอ่าตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธเลยคืนวันพุธก็คงจะเหวี่ยงอ่าช่วงนี้นิ่งๆอยู่
<laughs> โอเค อ่า ก็ ก็ก็ถ้าเกิดว่าเล่นก็
ค่ะ
sideway ในกรอบใช่ไหมครับ เล่นลงทุนระยะสั้นไป่ก่อน
ใช ใช่ sideway ก็คือ สามพันหกร้อยยี่สิบ ถึง สามพันหกร้อยห้าสิบ
ครับ
นะทองทองไทยบ้านเราก็ประมาณ
ครับ
ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยถึงประมาณ
ครับ
ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท
ครับ โอเค ขอบพระคุณครับ คุณศิระครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหนุ่มค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภา ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลการลงทุนทองคำในวันนี้นะครับ คุณศิริลักษณ์ก็ยังมองนะครับว่าในช่วงตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธแล้วครับ ราคาทองคำอาจจะยังคง sideway อยู่ในกรอบนะครับ เพื่อรอผลการประชุมในคืนวันพุธเลยนะครับ ซึ่งกรอบถ้าเกิดว่าลงมาแถว สามพันหกร้อยยี่สิบ สามพันหกร้อย คุณศิริลักษณ์ก็ยังมองว่าเป็นจุดเข้าซื้อนะครับ แล้วก็เพื่อไปลุ้นกันแล้วครับว่าหลังการประชุมเฟดจะมีการประกาศตัวเลขออกมาอย่างไรบ้าง นอกจากนั้นยังคงต้องมีการรอดูผลการประชุม บี โอ อี ในคืนวันพุธนะครับ แล้วก็ บี โอ เจ ในคืนวันศุกร์นะครับ แต่ว่าทั้งสองฝั่งทั้งสองทั้งสองธนาคารนี้ก็คาดว่าจะยังคงดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่า อี ซี บี ก็คงดอกเบี้ยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอเพียงแค่เฟดแล้วครับว่าจะลดดอกเบี้ยแรงมากน้อยแค่ไหนตัวนี้ราคาทองคำค่อนข้างจะให้ความสำคัญค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ต้องมาดูเลยละครับ โดยเฉพาะการแถลงของเจอโรมพาเวลตรงนั้นถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญมากๆ นอกเหนือจากนั้นก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ของทางฝั่งรัสเซียครับว่าจะมีการตอบโต้อะไรยังไงหรือบ้าง การหารือระหว่างสหรัฐกับจีนเองต้องมาดูว่าจะมีความคืบหน้าอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ยังคงเป็น สองสาม เรื่องหลักๆนี้ครับที่ยังคงเฝ้าติดตามกันอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับ นี่คือข้อมูลที่โกเราหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ